อัปเดตลูกหมาน้อยกัน อยู่กันยังไงเนี่ย แม่ไปไหนล่ะลูก หืม แม่เปาไปไหน โอ้เจ้าเกอน้อย เจ้าเกอน้อยยังไม่หลับ สวัสดีพี่เสือน้อย โอ้ยพี่เสือน้อย พี่เสือน้อยหลับแล้วเหรอลูก นี่พี่เสือน้อยตัวโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ สะดุ้งใหญ่เลย เดี๋ยวพ่อดูหน้าดิ โอ้ย อ่ะนอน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  ป๊าไม่กวนนะ กอดกันกอดกันเดี๋ยว กอดกันนะ กอดกันกอดกัน